อ่ะแล้ว
โอเค ตอนนี้ก็ใช้ micron gauge ของ Elitech แล้วก็ดูผ่านแอป ตอนนี้ก็ลงไปเรื่อยๆมองไม่เห็นนะ
มองไม่เห็นด้วย
ตอนนี้ก็ดูผ่านแอปได้เลย
อ่ะ
หน้าจอตรงนี้ก็ดูได้นะ ดูที่ตัวเครื่องก็ได้ จะดูที่โทรศัพท์ก็ได้ มันลงไปเรื่อยๆ
3,400
คือได้ ถ้าดูเครื่องแว็กเราแรงอ่ะ มันก็จะได้สัก900 500 แต่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน 1,500 ไมครอนเนี่ยก็ถือว่าโอเคละ แต่ถ้าได้ 500 ไมครอนมันก็ดี
ดูแค่นี้แหละ
โอเค อันนี้ก็ดูผ่านแอป อันนี้ก็เพิ่งซื้อ3ทางมาใหม่ ของเล่นใหม่ ผ่านเครื่องทัตโก้3ทางก็ทัตโก้ แล้ว micron gauge ของ Elitech ก็ลงเรื่อยๆนี่ ลงเรื่อยๆ ลงเรื่อยๆ นี่
ให้ดูกลับหัวด้วย
1,900 แล้ว 1,800แล้ว อย่างเงี้ยเราแว็กผ่าน micron gauge อ่ะโอเคมันชัวร์
ต่อเรียบร้อยแล้ว
รั่วไม่รั่วเรารู้เลย ความชื้นหมดไม่หมดเรารู้เลย อย่างเงี้ยมันจบ ไม่ต้องมาเถียงกับลูกค้าแว็กจริงนะอันเนี้ย1,500แล้วได้ตามเกณฑ์ละ
ตามเกณฑ์แล้วเกณฑ์คือเท่าไหร่มั้งครับ
คือสตาร์ท1,500ขึ้นไป
1,500ลงมาหรือเปล่า
1,500ลงมา แต่ถ้าตามที่เขาก็500ไมครอนก็คือจบละ ถ้า500ไมครอนก็จบนี่1,400ละผมได้ตามเกณฑ์ผมแล้วนะ ทีนี้เราก็จะแว็กทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง แต่เรามี micron gauge อ่ะถ้าได้500ไมครอนเกจมันจบละความละเอียดมันละเอียดสูงมาก นี่1,300ละ สงสัยกูไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องแว็กแล้วมั้ง ลงละ คือตอนนั้นมันเชื่อมต่อหลายเส้นไงมันเลยรู้ไม่รู้รั่ว leak ตรงไหนไง อันนี้ติดลบ15องศาแล้วนะติดลบอุณหภูมิ47องศา1,200ละถ่ายไปเรื่อยๆ1,100ละ
ของเล่นใหม่
ของเล่นมันไม่ใหม่หรอกกูซื้อมานานแล้วกูไม่กล้าใช้กูกลัวพังเพราะ micron gauge ตัวหนึ่งแม่งครึ่งหมื่นอ่ะ
ต้องใช้มือด้วยผ่านมือพี่คนเดียวเท่านั้น
กูต้องใช้คนเดียวกูไม่ให้ลูกน้องใช้
ไม่งั้นจะหลอนนะผมปิดหรือยัง
คือถ้าเจอแรงดัน micron gauge เจอแรงดันชิบหายเลย คือแบงค์เทากู5ใบนี่กูกระจุยกันเลย เพราะว่าลูกน้องกูตอนนั้นซื้อวาลูมาใหม่แม่งปล่อยน้ำยา
ลาโลก
โดยที่ไม่บล็อก micron gauge
จิตใจแตกสลาย
จี๊ดเลย จี๊ดเลยพูดไม่ออกเลย อ่ะ1,130ละ อ่ะ stop ไว้ก่อนแล้วก็ ตีจ้ำเข้า